ไม่เคยใช้เส้นพี่สาวหลังจากที่พลอยได้ออกมาประกาศว่าเลิกทูศิระอินทรโชติแฟนหนุ่มหลายคนยังคงติดตามประเด็นนี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราจะพาทุกคนไปส่องโปรไฟล์สุดเลิศความสวยหมวยมีสไตล์ของสาวพลอยกันค่ะ ที่ใครเห็นเป็นต้องว้าว เป็นขวัญใจของหนุ่มๆสาวๆทั้งประเทศ ซึ่งสาวพลอยเป็นน้องสาวของคริสหอวังนักแสดงนางแบบชื่อดังเกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าสองสาม ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี สาวพลอยมีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุค เก้าสิบ จากฐานะหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปในตำนาน ที่สมัยนั้นไม่มีใครไม่รู้จักอย่างวง Project H หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามและเป็นเจ้าแม่แฟชั่นมาในลุคไหนก็ต้องสวยตาจนได้ใจไปเต็มๆ สำหรับช่องทางติดตามภาพสวยๆของเธอคือ Instagram เธอเอง แอท พลอย มีผู้ติดตามสูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านเลยทีเดียว